คุณผู้ชม สวัสดีครับ ต้อนรับเข้าสู่รายการไก่แจ้ปักหมุดอร่อยสุดบอกต่อ วันนี้ครับบาสพาคุณมาปักหมุดกับพี่ไก่แจ้ กับร้านซูชิและร้านอาหารญี่ปุ่นชื่อดังของจังหวัดสมุทรสงครามครับ นั่นก็คือร้านมาสกะ เอ้ย มาสกุ เอ้ย มาสกิ เอ้ย ถูกแล้วครับ เพราะนี่คือร้านมาซากิซูชินั่นเอง ร้านด้านในเนี้ยที่สำคัญใช้ข้าวตราไก่แจ้แล้วเหนียวนุ่มอร่อยเลย เดี๋ยวเข้าไปดูเมนูกันดีกว่าว่าจะอร่อยเด็ดแค่ไหนตามมาเลยครับ こんにちは こんばんは ありがとうございます และตอนนี้เราอยู่กับเจ้าของร้านเรียบร้อยแล้วนะครับ พี่ปุ๊กครับ สวัสดีคร
สวัสดีค่ะ
ับ พี่ปุ๊กครับ เราต้องทักทายแบบญี่ปุ่นนิดนึง こんにちは
こんにちは
<laughs> บรรยากาศร้านแบบน่านั่งมากเลยอ่ะ เปิดมากี่ปีแล้วครับเนี่ย
ปีนี้เข้าสู่ปีที่เจ็ดแล้วค่ะ
ปีที่ เจ็ด ก็เรียกว่านานเลยนะครับแล้วมาซากิเนี่ยแปลว่าอะไรเอ่ย
ใช่ค่ะ อามาซากิแปลว่าต้นไม้ที่เติบใหญ่ค่ะ
โอ้เรียกว่าเข้ามาแล้วบรรยากาศร่มรื่นสบายเลย
ค่ะ
แล้วก็มีเมนูอีกมากมายเลยใช่ไหมครับแนะนำนิดนึงได้ไหมอะเมนูเด็ดๆของทางร้านที่มาเราต้องแบบแวะมาชิมกันเลยมีอะไรบ้างเอ่ย
ค่ะ ค่ะ ก็จะมี lobster spicy ที่เป็น signature ของร้าน แล้วก็ที่ทุกคนเข้ามาต้องสั่งเลยคือข้าวแกงกะหรี่สูตรเด็ดของทางร้านเลย้ค่ะ
อืม โอ รสชาติแบบญี่ปุ่นแต่ถูกใจสไตล์คนไทยแน่นอนครับ
ใช่ค่ะ ใช่คือร้านเราเดี๋ยวคนจะคิดว่าอุ๊ยมีแต่อาหารญี่ปุ่น ก็จะมีสไตล์ไทยด้วย
อืม
อย่างเช่นราเมงต้มยำทะเลข้าวกะเพราแซลมอน
อืม โอ้ยพูดแล้วหิวเลย
ค่ะ
เดี๋ยววันนี้ขอฝากท้องหน่อยได้ไหม
ค่ะ ได้ค่ะ
<laughs> แล้วก็นอกจากนี้ล่ะครับ คือทำไมถึงเลือกใช้ข้าวตราไก่แจ้ล่ะ
ข้าวไก่แจ้เวลาหุงมาเม็ดสวยร่วนซุยก็คือเราเวลาทานได้สัมผัสที่นุ่มค่ะ
อืม อืม และยิ่งเป็นร้านอาหารญี่ปุ่นนี่ก็มีความสไตล์เป็นแบบว่าญี่ปุ่นด้วยเข้ากันได้ดีเลย
ใช่ใช่ค่ะ ใช่ แล้วเวลาเอามาปั้นซูชิคือปั้นง่าย
ว้าว นี่แหละข้าวก็สวยเจ้าของก็สวย
ขอบคุณค่ะ
<laughs> มาคู่กันแบบนี้เลยนะฮะ
ค่ะ
มีโปรโมชั่นอะไรเด็ดๆให้กับคุณลูกค้าและคุณผู้ชมที่ชมรายการหน่อยไหมครับ
ก็สำหรับลูกค้าที่ดูคลิปรายการไก่แจ้ปักหมุดนะคะคลิปนี้เพียงแค่แชร์คลิปนี้ลงใน
อือฮึ
Facebook นะคะ แล้วก็มาโชว์น้องพนักงานหน้าร้านก็จะได้ส่วนลดค่าอาหารไปเลย สิบเปอร์เซ็นต์ค่ะ
อ่ารีบแคปเลยนะยังไม่หมดเท่านั้น
ค่ะ ใช่ ค่ะ แล้วก็จะมีโปรโมชั่นมาทานอาหารในวันเกิดก็จะลดเหมือนกัน
ครับ
ลดค่าอาหาร สิบเปอร์เซ็นต์ เหมือนกันค่ะ
นี่เยี่ยมเลยฮะจัดเต็มเลยนะฮะเส้นทางในการเดินทางมาที่ร้านเนี้ยมายังไงบ้างครับ
ถ้าเกิดมาจากกรุงเทพเข้าแม่กลองก็จะผ่านสะพานทางเข้าเมือง
อืม ครับ
ค่ะ ร้านจะอยู่เส้นบายพาสข้างสะพานทางเข้าเมืองเลยค่ะ หรือว่าจะ search Google Map มาตามปักหมุดได้เลยค่ะ
ครับเรียกว่ามา ง่ายๆนะฮะเดินทางกันมาแบบแป๊บเดียวถึงหน้าร้านเลย
ใช่ ใช่
และที่สำคัญเลยคุณผู้ชมครับมาถึงเรียบร้อยแล้วเนี่ยโชว์นะคลิปที่ได้ดูรายการของเราเนอะลดไปอีก
ใช่ค่ะ
สิบเปอร์เซ็นต์ เลย
ใช่ค่ะ
ช่องทางการติดต่อทางร้านครับมีช่องทางไหนบ้างครับ
ก็ search เฟซบุ๊กนะคะมาซากิอาหารญี่ปุ่น
อือฮึ
หรืออ่าทักไลน์แอดแอดมาซากิภาษาอังกฤษห้าเก้าค่ะ
ครับแต่ก่อนที่เราจะไปชิมอาหารทางด้านนู้นกันเนี่ยเห็นบอกว่าช่วงนี้ก็มีออเดิร์ฟมาเสิร์ฟบัสด้วยใช่ไหมครับมีอะไรมาเสิร์ฟครับเนี่ย
ใช่ค่ะ ก็เดี๋ยวแนะนำเป็นซูชิที่อ่าทางร้านใช้ข้าวตาไก่แจ้
ครับ
เป็นข้าวซูชิเลย
นี่แหละเหนียวนุ่มอร่อยถูกใจเลยนะครับมาหน่อยได้ไหมฮะ
ค่ะ ได้ค่ะ
อยากลองชิมเลยครับ
เดี๋ยวให้น้องเสิร์ฟ
ขอหนึ่งคำเลยฮะเสิร์ฟมาเลยครับ
ได้ค่ะ
นี่มาแล้วครับต้องวางตรงนี้นึงฮะอ่าให้ดูแบบเหมือนเรามากินแบบโอมากาเสะอย่างนี้ใช่ไหมฮะ
มือสั่น ใช่ ค่ะ
นี่ครับแซลมอนของเขานี่แบบเนื้อแบบแน่นมากเลยอะคุณผู้ชมและที่สำคัญคือตัวข้าวไก่แจ้ของเราคือมีความนุ่มเดี๋ยวทานแบบคำเดียวคำเดียวหมดสัญญาจริงๆฮะอืมอืมอืมนุ่มอร่อยคุณภาพดีคำแน่นคำโตคำใหญ่อร่อยมากเลยนี่แค่ออเดิร์ฟใช่ไหมฮะ
ค่ะ ค่ะ ใช่ค่ะ
เดี๋ยวช่วงหน้านะเดี๋ยวบาสจะไปทานให้หมดเลยที่พี่ปุ๊กจัดมาให้
ได้
วันนี้ขอบคุณมากๆนะครับขอบคุณครับอาริกาโตโกไซมาส
ค่ะขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ
แวบโอ้โหพี่ปุ๊กทำไมน่าทานขนาดนี้เนี่ยทีมงานกระซิบมาบอกว่าให้กินพอเป็นพิธีพอมาเจอเป็นพิธีบวงสรวงได้เลยนะฮะโอ้โหตั้งกันจัดเต็มขนาดนี้แต่น่าทานจริงๆมาถึงเมนู signature ดีกว่าที่เราพูดกันในช่วงที่แล้วเนี่ยมีอะไรบ้างที่มาที่นี่แล้วต้องทานกันเลยครับ
จะมีเมนู lobster spicy นะคะเป็นกุ้งเทมปุระไส้อะค่ะ
ครับ อ่า
แล้วก็จะเป็นซอส spicy สูตรของทางร้านค่ะแล้วก็จะมีที่ลูกค้ามาแล้วต้องสั่งเลยคือข้าวแกงกะหรี่ค่ะ
ครับผม อืมแล้วมีอะไรอีกไหมฮะ
ค่ะ ก็อ่าถ้าเกิดเป็นสไตล์ไทยๆเลยก็จะมีราเมนต้มยำค่ะที่รสชาติจัดจ้าน
นี่ไง
แล้วก็
มาอยู่ข้างหน้าหมดแล้วครับ
ใช่ค่ะ แล้วก็จะเป็นกุ้งกับแซลมอนดองซอสเกาหลีค่ะ
อือหือจัดเต็มจริงๆเลยคุณผู้ชมแบบว่าครบรสนะขออย่างแรกกันเลยเผ็ดหน่อยๆนะแต่ถูกใจคนไทยแน่นอนนะครับให้แบบเต็มปากเต็มคำเลยนะคุณผู้ชมนี่ดูสิฮะ
ที่จะขายดีค่ะ เพนินี่ใช่ค่ะ ใช่ ค่ะ ค่ะ
แม่มันอร่อยมันฟินมันมีความสุขเหลือเกินไปเต็มปากเต็มคำพี่ปุ๊กพูดต่อเลยฮะอืม
ได้ค่ะ <laughs> ก็ตัวนี้ก็จะเป็นเอ่อทางร้านจะใช้กุ้งสดแล้วก็ทอดทอดสดๆที่ต่อที่เลยนะคะ
อืม
แล้วก็ซอส spicy ก็เป็นสูตรของเรา
อืม
อ่าทำเองผสมกับมายองเนสแล้วก็ราดบนอ่าตัวซูชิอะค่ะ
ครับ
ใช่แล้วก็บวกกับซอสเทอริมันก็จะมีความเผ็ดความหวานตัดกัน
อืม
อ่าสามารถทานโดยไม่ต้องจิ้มเลยก็ได้
เนี่ยเห็นภาพเลยคุณผู้ชมคือหัดกัดเข้าไปคำเดียวมันมีทุกรส
ค่ะ ใช่ค่ะ
มีความนัวความอร่อยและที่สำคัญคือข้าวมีความเหนียวนุ่มด้วยมันเข้ากันอย่างดีเลยนะอันนี้เมนูนี้ให้สิบเต็มไปเลยนี่
ใช่ ใช่ค่ะใช่ ค่ะ
เมนูต่อไปคืออะไรดีฮะพี่ปุ๊ก
ค่ะก็อันนี้ลูกค้าทุกโต๊ะต้องสั่งแน่นอนคือข้าวแกงกะหรี่เราใช้เวลาเคี่ยวเอ่อต่อต่อครั้งหนึ่งอะค่ะ
อ่าเห็นไหม
เกินหกชั่วโมงขึ้นไป
โอ้โห
ความเข้มข้นใช่
เคี่ยวนานถ้าทีมงานมาช้ากว่านี้พี่บุ๊กเคี่ยวสามวันนะฮะอ้าวลองชิมกันก่อนนะฮะ
<laughs> ค่ะ ใช่ค่ะ
อือหือ อืมอืมเผ็ด
มีความแซ่บไหมคะ ใช่
จัดจ้าน
ใช่
ถูกปากคนไทยฮะ
ค่ะ
อืมอืมเลียลิ้นเงี้ยอืม
ถ้าเป็นแกงกะหรี่สูตรดั้งเดิมก็คือจะแบบอ่ารสชาติไม่จัดจ้านเท่านี้ เราก็เอามาทำเป็นสูตรของเรา คือให้มีความเผ็ด ความนัวความเข้มข้นมากขึ้นนะคะให้ถูกปาก
อืม อืมอร่อยต่อไปเลยครับพี่ปุ๊กครับอะไรดีฮะ
ค่ะ ก็จะเป็นราเมนต้มยำทะเลนะคะ
อือฮึ แหมต้องแบบซดน้ำร้อนๆใช่ไหมบอกว่าคนญี่ปุ่นเนี่ยเวลาเขาทานเนี่ยเขาก็ต้องแบบว่ามีการแบบว่า
ค่ะ ใช่ค่ะ
ซดเขาใช่ไหมอ่าซดร้อนๆกับน้ำอย่างนี้เลย
ใช่ ต้องสูตรเส้นดังๆ <laughs> ค่ะ
นี่อย่างนี้แล้วคุณผู้ชมให้ดูเส้นดีฮะแล้วน่าทานมากเห็นบอกว่านี่มีการปรับสูตรให้เข้ากับปากของคนไทยด้วยใช่ไหมฮะ
ใช่ค่ะ ก็เป็นเอ่อราเมนต้มยำที่แบบทำแบบแซ่บสำหรับคนไทยเลยค่ะจัดจ้าน
อ๋อ อืมอื มอุ้ยกลิ่นความหอมของต้มยำกลิ่นเครื่องเทศมาเต็มเลยอ้าวป้าย
ใช่
มันออกหูออกปากออกตาคุณผู้ชมกินแล้วพูดคำเดียวมาชิตะอร่อยเลยใช่ไหมมาชิตะคืออร่อยเนาะ
ค่ะ ใช่ค่ะ
หุยมันแซ่บมากพี่ปุ๊ก
ใช่ค่ะ
คือมันถึงถึงใจถึงเครื่องเลยแล้วชอบเลยใครที่เป็นแบบว่าสายแบบมีความแบบเป็นฟิวชั่นหน่อยๆเนอะ
ใช่ ใช่ค่ะ
มีความเป็นญี่ปุ่นด้วยแล้วก็มีความแบบสไตล์ไทยๆแบบนี้อันนี้ก็แนะนำเลยแล้วที่สำคัญคือต้มยำเข้มข้นมากๆเลยล่ะครับอะไรอีกดีฮะพี่ฮะ
จะเป็นตัวอ่าแซลมอนแล้วก็กุ้งดองซอสเกาหลีค่ะ
อืม ต้องทานคู่กับตัวสาหร่าย
ใช่ค่ะทานทานคู่กับข้าวแล้วก็ห่อสาหร่าย
ใช่ไหมฮะ ลองเลยครับคุณผู้ชมฮะ
นะคะแล้วก็น้ำจิ้มของเราเป็นน้ำจิ้มสูตรของเราคือแซ่บเหมือนกัน
อือ
<laughs> เด็ดเหมือนกัน
แหมมัน มันขาดไม่ได้เลยคุณผู้ชมที่สำคัญนะนี่นะคือข้าวของเราเนี่ยนะคุณผู้ชมฮะคือจะมีความเหนียวนุ่มใช่ไหม
ใช่ค่ะ ใช่
แล้วคือข้าวเนี่ยเม็ดเรียงตัวกันสวยเลยใส่เข้าไปแบบนี้ให้คุณได้ feel แบบว่าความเป็นญี่ปุ่นเลยนะฮะเวลาทานไปต้องบอกว่าคอนนิจิวะคมบังวะอย่างนี้เลยนี่ใส่แบบนี้เลยและไม่พอต้องตามด้วยตัวน้ำจิ้มใช่ไหมฮะ
น้ำจิ้มซีฟู้ดของทางร้านค่ะ
อันนี้คือสูตรเด็ดยังไงครับพี่ปูครับ
ใช่ค่ะ ก็คือมะนาวเราคั้นสดแล้วก็ปั่นวันต่อวัน
โอ
ก็จะมีความหอมความแซ่บความเผ็ดจัดจ้านค่ะ
้ย อือหือ เนี่ยแหละครับดูสิครับพร้อมแล้วไปกันแล้วคุณผู้ชมฮะ
ใช่ ค่ะ
อืม อยากจะขึ้นสวรรค์เลยคุณผู้ชมอร่อยมากนี่หลับตานี่ข้างหลังคือโอซาก้าเลยนะคุณผู้ชมฮะคือแบบอยู่นิดนึงเห็นโตเกียวทาวเวอร์แล้วนะฮะ
ค่ะ
ทำไมแซลมอนถึงรสชาติดีคุณภาพดีขนาดนี้พี่
ก็แซลมอนของเราอะค่ะ จะไม่มีการสต็อกของไม่มีการ
อืม
freeze แซลมอนทั้งนั้น ก็คือจะ
อืม
ขายสดวันต่อวัน ส่วนใหญ่จะไม่ไม่พอขาย <laughs> อย่าบอกว่า
อื ม
มันมันจะไม่พอขายมากกว่า ของแล้วก็เลยสดใหม่อยู่ตลอดเวลา
จริงๆแต่จริงๆเราก็ยังมีอีกหลายอย่างใช่ไหมครับลูกค้าที่มาชิมเนี่ยเขา feedback ยังไงบ้างครับ
ก็ส่วนใหญ่จะชอบนะคะ คือถ้าเคยไปทานร้านที่อื่นเนี่ยลูกค้าจะบอกว่าเออก็ก็อาหารญี่ปุ่น รสชาติก็จะแบบเออไม่ เบาๆสไตล์ญี่ปุ่นอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แต่ว่าพอมาเจอร้านเราคือ โอ้
อืม
จัดจ้านคือแบบว่าเราเอามาปรับสูตรให้ให้เหมือนสโลแกนทางร้านก็คือมาซากิ ซูชิอาหารญี่ปุ่นสไตล์คนไทยก็คือถูกปากคนไทยจริงๆอะค่ะ
อืม สุดปังจัดเต็มกันแบบนี้เยี่ยมไปเลยครับ ถ้าจะมาที่นี่นะครับ ร้านเปิดทุกวันไหมเอ่ยยังไงครับ
ค่ะ ก็ร้านเปิดทุกวันนะคะ สิบโมงครึ่งถึงสามทุ่มแต่ว่าถ้าวันหยุดแต่ละเดือนจะไม่แน่นอน
อืม
ปกติเดือนหนึ่งจะหยุดประมาณสามวัน ก็ติดตามทางเพจร้านนะคะ ร้านจะแจ้งทางเพจ Facebook อีกครั้งหนึ่งว่าเดือนนี้หยุดวันไหนบ้าง
ครับ อืม ไม่ไกลจากกรุงเทพด้วย
ค่ะ
หรือว่าใครที่อยู่ในย่านนี้มาทานกันได้นะ แล้วก็เพิ่มเพื่อนกันนิดนึงนะฮะในช่องทางต่างๆ ในโซเชียลเนี่ยมีทางไหนบ้างนะครับ
ค่ะ ก็จะมีในเพจ Facebook นะคะ มาซากิ ซูชิอาหารญี่ปุ่น พิมพ์เป็นภาษาไทยได้เลย ส่วน
ครับ
ใน ไลน์ แอดก็ภาษาอังกฤษ แอท มาซากิ ห้าเก้า
อืม
ติดต่อสอบถามใน ไลน์ แอดหรือโทร ศูนย์ แปด ห้า หนึ่ง แปด หนึ่ง ศูนย์ เก้า สอง แปด ได้เลยค่ะ
นี่ฮะ ต้องเรียกว่ากดไลค์กดตามกด Subscribe กันได้เลยนะสุดท้ายเลยครับ
ใช่
โปรโมชั่นก็ยังจัดเต็มเช่นเดียวกันใช่ไหมพี่ปุ๊กมีอะไรบ้างครับโปรโมชั่น
ค่ะใช่ ก็สำหรับลูกค้าติดตามรายการของไก่แจ้ปักหมุดนะคะ แชร์คลิปนี้ลงใน Facebook แล้วก็โชว์ให้น้องพนักงานหน้าร้าน แล้วก็รับส่วนลดค่าอาหารเลย สิบเปอร์เซ็นต์
ครับ
ค่ะ แล้วก็โปรโมชั่นมาทานวันเกิดก็ลดค่าอาหารเช่นกัน สิบเปอร์เซ็นต์ ค่ะ
โอ้โห เยี่ยมไปเลย ปรบมือดัง ๆ เลยว่าอร่อยจริง
ค่ะขอบคุณค่ะ
ๆนะฮะ ที่สำคัญนะ ไก่แจ้ครับ ทานกับอะไรก็อร่อย
ใช่
ใครๆก็ใช้ข้าวตาไก่แจ้กันนะครับ ของดีๆ ผลิตภัณฑ์ดีๆ ที่อยากจะแนะนำแล้วก็บอกต่อกันด้วย ที่สำคัญถูกปากถูกใจคนไทยและผู้บริโภคอย่างแน่นอนด้วยนะครับ วันนี้ขอบคุณมากๆเลยนะครับพี่ปุ๊กครับที่ให้รายการของเราได้มาถ่ายทำแต่ว่าที่เหลืออยู่บนโต๊ะนี้ขออย่างเดียวได้ไหม
ค่ะค่ะ ขอบคุณค่ะ ค่ะ ค่ะ
ขอกล่องนิดนึงฮะเอาเก็บให้หมดเลยฮะ
ได้ ได้ค่ะ ได้ค่ะ
นะเดี๋ยวจะกลับไปทานที่บ้านแบบเพราะอร่อยจริงๆนะเลยให้คุณผู้ชมเดี๋ยวได้มาอร่อยไปกับเราด้วยนะครับ
ได้
แต่วันนี้เวลาของรายการของเราหมดลงแล้วคุณผู้ชมครับ ความอร่อยความฟินครั้งต่อไป เดี๋ยวเราจะพาไปปักหมุดกันต่อ ติดตามกันได้เลยนะครับ กด Subscribe กดไลค์กดแชร์ กดติดตามกันไปเรื่อย ๆ เลยนะครับ เพราะที่ไหนๆก็ใช้ข้าวไก่แจ้ครับ วันนี้เราสองคนลาไปก่อนนะครับ ขอบคุณนะครับ สวัสดีครับ อร่อยมากครับ เอากลับบ้านแล้วครับ ไม่ไม่แบ่งใครแล้วครับ